สวัสดีครับ เพื่อนๆมิตรๆเหล่าบรรดาโชเฟอร์ ทั่วไปทั้งหลายนะครับ วันนี้บ่าวอีสานมา สมมุตินามตามท้องเรื่องนะครับเมื่อนี้พาพี่น้องเข้ามา อ่า พอกับ วิธีการแก้นะครับ วิธีการแก้รถ รถยนต์เฮาเวลาเฮามาสตาร์ทยามเช้านะครับ มันเสียงเสียงดังวิววิววิวนี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีสานสิพามาเพิ่นว่าพามาแก้ไข หรือว่าสารพัดช่างพี่น้อง สิ่งที่เฮาต้องพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอานะครับ เล็กๆน้อยๆเพราะว่ามัน มันมีการแก้ไขได้นะครับถ้ามันบ่จำเป็นจริงๆถ้าเฮาบ่ได้เปลี่ยน ลูกปืนบ่ได้แตกจังซี่เฮาต้องมาสัมสัมผัสเบิ่งซะก่อนว่ามันเป็นจังไดเดี๋ยวเริ่มแรกเฮามาสตาร์ทเบิ่งนะพี่น้องฟิว เอ๊ะมันดังนำหยังเฮาก็มาสตาร์ทนะพี่น้อง อ่าเพิ่นว่าตามหลักการสตาร์ทรถ ให้ขึ้นมาข้างบน <laughs> นะพี่น้องขึ้นมาข้างบน เช็คเบิ่งว่าเกียร์ว่างบ่เบรกมือเฮามีบ่เนาะ เหยียบคลัตช์ลงให้สุดนะครับ เสียบกุญแจเข้าไป ครับหมุนสตาร์ท ล่อให้เข็ม ถ้าเป็นอิซูรุ่นรุ่นของผมเนี่ยกะ ให้เข็มตีกลับปุ๊บเขาก็จังค่อยสตาร์ทพี่น้อง สิมีเสียงดัง แต่พาพี่น้องไปเบิ่งทางมันดังมันดังอยู่ไสเนาะ มันจะมีเสียงดังวิววิววิวนะพี่น้อง อันนี้คือวิธีหลักการการเฮาสิแก้นะครับ เสียงสิดังวิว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  ครับ เฮาก็มาสังเกตเบิ่ง มันดังในสายพานสายพานสายพานคอมแอร์นะครับสายพานแอร์นะพี่น้อง ดังอยู่ในลูกหลอกนะครับอยู่ในลูกหลอก ไปประมาณสัก ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีมันก็สิหายไปแต่ว่าเวลาเขาสตาร์ทยามเช้ามันสิดังนะครับ คือสร้างความรำคาญให้เฮาหรือว่าบางทีเฮาอาจว่าเอ๊ะรถมันเป็นอีหยังเนาะครับผม เดี๋ยวบ่าวอีสานขออนุญาตไป ดับเครื่องก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็มาชี้แจงต่อ นะครับวิธีแก้ไขนะพี่น้องวิธีแก้ไข อ่ามือกล่องยับเข้ามาคือลักเพิ่น <laughs> เฮาก็มาตรวจเบิ่งนะพี่น้องตรวจเบิ่งกดเบิ่งสายพาน สายพานมันจะมีอยู่สองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งเส้นใหญ่จะเป็นสายพานเครื่อง เป็นสายพานเครื่องนะครับอยู่ข้างล่าง ข้างล่างยังตึงยังตึงอยู่นะครับผมแต่ว่า สายพานแอร์เนี่ยเอามากดเบิ่ง จียอนนะพี่น้องจียอนหลายนะครับผม เอามาเบิ่งไกลๆนะมาเบิ่งไกลๆนำกัน เห็นอยู่บ่เนี่ยครับ จะหย่อนนิดนึงนะครับแต่ว่ากันยังโอเคอยู่ สั้นว่าท่านหย่อนแห้งมาไดนะครับถ้ามันหย่อนเกินไปเนี่ยเขาก็ เปิดฝาตัวนี้ออกนะครับกับหมุน มันจะมีน็อตขันลูกหลอกอยู่แล้วก็ น็อต ที่เราตึงขึ้นตึงลงมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับผม ใส่ประแจมาขันแต่ว่าตอนนี้บริษัทที่บ่ท่านได้ ไปเฮ็ดหยังสายพานเนาะเราต้องแก้ไขเบื้องต้นก่อนคือว่า ในลักษณะนี้นะครับผม สายพานนี่ก็ยังบ่ทันได้ แตกในหลอกยังโอเคอยู่ เพียงแต่ว่ามันดัง มันดังนี่ เราต้องเช็คเบิ่งกันพี่น้องบ่แม่นว่าลูกปืนที่แตกโลดบ่แม่นนะครับ เนาะลูกปืนลูกหลอกยังโอเคอยู่ วิธีแก้ไขนะครับเราไปนำเอา อ่า จาระบีเนาะมาทานะครับทาสายพาน ทา ข้างบน แล้วก็ทา ข้างล่างพื้นท้องเส้นมันนะครับดังจิ้วๆระบายสารก็จะสิตึงนะครับตึง อันนี้เฮาเฮ็ดเองได้เนาะพ่อพี่น้อง เฮ็ดเองได้เพราะว่าเฮาก็ศึกษานะครับ แล้วก็ประสบการณ์คือบอกง่ายว่าถ้าเฮา เช็คเบิ่งก่อนถ้ามันบ่เหนือบาก็แรงเฮาก็เฮ็ดเอาเองเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าคันเฮาไปเข้าหาช่างเพิ่นนี่ บ่ต่ำกว่าห้าร้อยเด้พี่น้อง <laughs> อันนี้เคล็ดลับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะ ไอ้เพิ่นว่านี่สารพัดสั่งเป็นหมอช่วงนี้เป็นหมอ หมอหยังหมอแก้ไขรถบัดแท้เด้ ปกติเป็นหมอได้พี่น้องมันยังหมอแคน <laughs> หมอแคนหมอลำหมอเล่นดนตรีนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องมาแก้ไขแก้ไขรถเจ้าของอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นหลายมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดบ่ทันมีเวลาอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวบริษัทสิไปนำเอาจาระบีเนาะครับมาทาอ่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาแล้วจาระบีปองบักใหญ่ <laughs> เนาะซื้อมาไว้ กับไว้ใช้งานเวลาเฮา จะเป็นนะพี่น้องนี่เป็นจาระบีนะครับจาระบี เฮาก็เอาท่าเนาะ เอามือนี่แหละมันจังสิ ได้ทั่วเพิ่นเด้อมันจังสิทั่วเนาะพี่น้องเนาะ เอามือใส่เลยเอาอันดับแรกเฮาทาทางสันทาทางหลังก่อน นะครับทาให้ ทั่วๆนะครับผม มันสิให้ทำให้สายพานเฮามัน นุ่มนวลขึ้นมาเพราะว่า มันเป็นแรงเสียดทานนะพี่น้องแรงเสียดทานเสียดสี ดังฟิวฟิวฟิวนะครับ ดังคล้ายๆ เฮาฟังอย่างนึงกับว่าแม่นลูกปืนแตก แต่ว่ามันบ่แม่นนะครับบ่แม่นมันเป็น สายพานเฮามันมันแข็งกระด้างเพิ่นเอิ้นว่า เฮาใส่มาโดนมันแข็งกระด้างนะครับ มันจะเกิดหนึ่งเกิด สิ่งสกปรกขึ้นมาสอง อ่าความนุ่มนวลของมันบ่มีมันแข็งเป็นว่า นะครับอาทิท่ายากนะจะหน่อยนะมันคับแคบหลายเพราะว่าเราบ่ได้เปิดฝา ฝาขอบที่เราบ่ได้เปิดนะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า คอยอดคอยเงียนจังสิได้ตอนค่ำ เอาขึ้นมาอีกคือต่ำแต่ มันบ่เห็นคัก <laughs> สารพัดช่างสารพัดช่างนะพี่น้องเนาะ แก้ไขนิดๆหน่อยๆเพิ่นว่านะครับแก้ไขได้เฮาก็เฮ็ดเอา อ่าสายพานเฮาก็คอยทาไปนะ ครับทาทาไป ทาไปอ่ะทาทั้งบนก่อนนะน้อง ทั้งบนซะก่อน ทาลงไป อึ๊บ ทาลงไปซุ่มไม่ทาไปเรื่องเฮาก็คอย อ่าพยายามนะครับอ่าคอยพยายามทาไป นี่ทาทั้งทั้งเทิงก่อน เดี๋ยวเวลามันแล่นมันก็สิไปกระจายกันเองเนาะ เพราะว่ามัน มันอยู่คับแคบเสียเหลือเกินมาแล้วนะ <laughs> ครับ โอ้ ที่รูมมันจะไปถึงบัดนี้ อันนี้คือการ แก้ไขเบื้องต้นนะครับแก้ไขเบื้องต้น เวลาเราสตาร์ทรถตอนเช้าเช้าอ่ะ ครั้งแรกๆ เริ่มแรกๆมันจะเสียงมันจะมีเสียงดังฟิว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  ดังฟังแล้วมันก็หงุดหงิดนะครับ อันนี้คือ เหล่าบรรดาโชเฟอร์ทั่วไปโชเฟอร์ทั่วไปนะครับโชเฟอร์ทั่วไปนะพี่น้อง มีการวิธีแก้ไขอะมันถ้าจะหมุนเนี่ยได้หมุนได้จะบอกมึง มันหมุนได้บ่เนี่ย สวยมันบ่ได้แล้วเนาะมันต้องปิดเครื่อง หาบ่เป็นหยังท่าทางนี้ซะก่อน ที่นี่ก็หากท่าท่าทางทางใต้สายพานนะพี่น้อง ท่าข้างล่างสายพานเนี่ยอ่า ข้างล่างสายพานนะครับ ทางล่างสายพาน ถ้าหมูเฮาท่าได้เนาะอ่ะ หมอได้ท่าได้ท่าไปหมองท่าท่าพอท่านถึงกับ บ่เป็นหยังก็คอยว่ากันไป อ่ารอบหน้าเฮาจะท่าท่าจำนึงเฮาจังไป สตาร์ทเบิ่งมันจะเป็นแนวใดเนาะ ทา อ่าข้างนอกทาข้างใน ครับแก้ไขเพิ่นว่าแก้ไขเบื้องต้น นี่เนาะแก้ไขเบื้องต้นอ่ะ เบิดไปแล้วเนาะมือนี่ <laughs> สร้างธรรมดาสร้างมันก็ต้องเปื้อนนะเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาสร้างมันก็ต้องเปื้อนมันบ่ เปื้อนจาระบี ครับ จาระบีเปื้อนจาระบี เพิ่นก็ บอกว่าคนเฮามันก็มีถึงบางครั้งบางคราวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าการแก้ไขเบื้องต้นด้วยตัวเอง คือเฮา บ่ทันฮอดช่างฮอดหยังเพิ่นเพราะว่าคันฮอดช่างเพิ่นแล้ว อืมมันก็สิหลายเงินอยู่ เนาะค่าแรงเพิ่นแหน่ ค่ามือเพิ่นเปื้อนแหน่ นะครับฉะนั้นแล้วเฮาก็ ยอมมือเปื้อนในจักหน่อยคั่นว่าเนาะพี่น้อง เปื้อนในจักหน่อยก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮา แก้ไขเบื้องต้นนะแก้ไขเบื้องต้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวลองมาฟังเดี๋ยวไฟสามสตาร์ทจังไปถ่ายอีกครั้งนึงเพราะว่ามัน ให้มันหมุนขึ้นมาสูงมันบ่ทันหมุนเนาะพี่น้องฟังๆมาเด้อครับเด้อว่าสิเป็นแนวใดนะครับ ยังมีเสียงอยู่เพราะว่ามัน เฮาท่าบ่ทันได้รอบเนาะ เราต้องท่าให้มันรอบพี่น้อง ดังอยู่ที่ลูกรอกนะครับดังที่ลูกรอก ต้องท่าอีกนะพี่น้องท่าอีกนะครับ ต้องจัดการท่ายทัวเพิ่นว่าเนาะ มันขึ้นมา มันก็ขึ้นมารอบเก่ามันคือบ่ไกลไปกว่านี้ อ่ะขาลงมา ลงมาตรงนี้ นี่นะ ครับถ้าเขาท่าไปแล้วมันยังบ่หายอยู่ เขาก็มาตึงสายพานขึ้นนะพี่น้อง ตึงสายพาน คือเพิ่นเอิ้นว่าแก้ไขเบื้องต้น แก้ไขเบื้องต้นนะครับ ในการ สายพานมันดังเนาะสายพานรถมันดังเวลาเราสตาร์ท อ่ายามมื้อเช้าวิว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 ครับ ลางคนก็คิดว่าเอ๊ะลูกปืน อ่า รอกมันแตกบ่วะมันคือดังจริงบ่แม่นเด้อพี่น้อง ลูกปืนเฮามันบ่ได้แตกไวปานนั้นนะครับ มันไม่ได้แตกเร็วเกินไปเนาะ เกี่ยวอยู่กับสายนะครับสายพานหนึ่งสายพานหย่อนสอง สายพานแล้วมันแข็งกระด้างนะครับ นี่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นการแก้ไขเบื้องต้น อ่ะ พอแต่เฮาท่าเรียบร้อยนะพี่น้อง ท่าจระบีทั่วเรียบร้อยเนาะ พอประมาณนะครับทีนี้เราก็มา ลองสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะพี่น้องลองสตาร์ทอีกทีหนึ่งฟังว่ามันสิ หายไปบ่นะครับอ่ะ รอสักครู่นะครับ อ่ะ ถือว่า อาจจะดังอยู่นิดๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเวลามันเครื่องเฮา สายพานมันทั่วไปมันก็จะเงียบไปเองนะครับนี่คือโอเคเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น หายไปแล้ว <laughs> นะครับ อ่ะ ฝาก ให้เราบรรดาโชเฟอร์ทั้งหลายเนาะโชโชเฟอร์ทั่วไปเพิ่นว่า โชเฟอร์พ่อบ้านโชเฟอร์ อ่าผู้ขับ รถให้ภรรเมียหรือว่า <laughs> อันนั้นพี่น้องเนาะอ่ะ นี่คือเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆที่บ่าวอีสานนำมา บอกเราเอาประสบการณ์จริงเนาะพี่น้องคือ เฮ็ดโดยของเจ้าของอีหลีนะครับเพราะว่า ยามมื้อเช้ามื้อใดมื้อนั้นเฮาสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยวิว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 แต่ว่าพอเฮาขับไปประมาณ สามสิบนาทีชั่วโมงมันก็หายไปนะครับ สาเหตุเกิดจากสายพานเฮา มันกระด้างเพิ่นว่าสายพาน สายพานแอร์สายพานคอมแอร์นะพี่น้องเนาะ อ่าบ่ได้เกี่ยวกับสายพาน สายพานข้างในสายพานเครื่อง อ่าตอนนั้นบ่เกี่ยวนะครับมันเพียงแต่เพิ่นเสียงนิ่มเลยพี่น้องบัดนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นโอเคลงโตนะครับ เงียบชิบจังซี่ก็เออ มันก็คือรถผู้บ่าวขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> รถผู้บ่าวเบิดเพิ่นว่านะครับ อ่ามีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะพี่น้องมาฝาก จะได้กับฝากพี่น้องเฮาชาวโซเชียลทุกๆท่านหรือว่า พ่อบ้านทั้งหลายหรือว่าโชเฟอร์เราบรรดาโชเฟอร์ทั้งหลายนะครับ ที่มีการ สายพานรถมันดังเฮาอย่าเพิ่งไป อ่า มโนไปก่อนว่าหนึ่งลูกปืนเฮาแตกบ่สองสายพานเฮาเสียบ่เนาะยังบ่ทันถึงขั้นนั้นเพราะว่าเฮาแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับผมแก้ไขเบื้องต้นคือเอา อ่าหนึ่งเฮากดเบิ่งสายพานว่ามันหย่อนเกินไปบ่เนาะถ้ามันหย่อนเฮาก็ตั้งรอกขึ้นมา ตั้งรอกหมุนขึ้นมามีวิธีตั้งอยู่เนาะ เฮ็ดได้สำหรับเฮาเฮ็ดได้นอกจากมันจะ ลูกปืนแตกอีหลีเฮาก็จังเปลี่ยนหรือว่าให้ช่างเพิ่นเปลี่ยนให้เพื่อความชำนาญเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันอาการมันยังบ่หายเฮาก็ควรจะเข้าไปพ้อ อ่าช่างเพิ่นเนาะเพราะว่าถ้าเล็กน้อยๆซ้ำนี่เนาะก็ขอแนะนำให้พี่น้องเฮาซ้ำนี่เนาะครับผม เงียบแล้วนะครับเดี๋ยวบ่าวอีสานปิดปิดเครื่องก่อนเพราะว่าโอเคเลยนะครับผม เสียงนิ่มดีแล้วเสียงเงียบแล้ว อ่าถือว่าผ่านเนาะพี่น้องถือว่าผ่านครับผม สายพานโอเคแล้วนะ พอดีอ่าจาระบีเฮามันทั่วถึงมันกะ นะครับมันก็จะแก้ไขไปเท่นี้มันก็จะ อ่าเสียงเนี่ยเขาสตาร์ทขึ้นมายามเช้าก็บ่มีเสียงรบกวนแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนอนนำมาบอกมากล่าวกันเราบรรดาโชเฟอร์ทั้งหลายเนาะครับโชเฟอร์ อ่าบ่ว่าจะเป็นโชเฟอร์ทั่วไปเนาะอืม ที่ยามมื้อเช้าเราจำเป็นต้องไปหันไปนี่นะครับคือจังบ่าวอีสานนี่เพิ่นว่า พาหนะเป็นสิ่งที่สำคัญ เนาะครับเป็นรถคู่ใจเพิ่นเนี่ยนะรถคู่ใจนะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับก็มีสิ่งดีๆมาฝากมาตอนกันเนาะครับผมเล็กๆน้อยๆแก้ไขเล็กๆน้อยๆแก้ไขเบื้องต้นเห็นป่ะนะครับ รถเกิดอาการสายพานมันดัง เราก็มาเช็คเบิ่ง ว่าสายพานมัน ชำรุดบ่ ใส่มาจาก อ่าแสนกิโลแล้วเนาะ อ่าสายพานส่วนมากสายพาน สายพานเครื่องตัวใหญ่บ่เป็นอย่างสายพานคอมแอร์นี่มันจะมีปัญหาเพราะว่า นะครับอย่างอย่างน้อยๆแสนกิโลขึ้นเมื่อเพิ่น อ่าเพิ่นแนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่าของบ่าวอีสานยังโอเคอยู่ยังเปลี่ยนใหม่ๆอยู่นะครับเพียงแต่ว่า มันมีเสียงดังมันมีการเสียดสีพวกฝุ่นละอองอะไรมันโดนน้ำต่างๆมันสายพานมันแข็งกระด้างเราก็เลยต้อง ใช้จาระบีเป็นตัวช่วยนะพี่น้องถ้าถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็มา สตาร์ทสตาร์ทมันยังดังเราก็ท่าอีกท่าท่าท่ามันรอบ สองสามสี่เถื่อมันก็โอเคแหละนะพี่น้องอ่ะก็ขอฝากพี่น้องเข้าไว้ในกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เปิ้นเอิ้นว่าสารพัดช่าง ทำได้ทุกอย่าง ที่พอทำได้ช่วยเหลือตัวเองแก้ไขเป็นบาง แก้ไขบางเบื้องต้นเพิ่นว่าเนาะ บ่าวอีสานก็ขอ มารีวิวให้พี่น้อง ได้เบิ่งกันเล็กๆน้อยๆพอเฮ็ดได้เพิ่นว่าเนาะ เปิดฝากระโปรงขึ้นเฮาก็มาเช็คเบิ่งสายพานแล้วก็กดกดกดเบิ่ง ถ้ามันหย่อนแห้งเฮาก็ตึงขึ้นมามันพอมันมีลูกหลอกอยู่นะครับตึงสายพานลูกหลอกขึ้นมา ใส่ประแจสองตัว ตัวหนึ่งขันน็อตลูกหลอกเบอร์สิบสี่นะครับประแจแหวน แล้วก็ประแจบล็อกอีกหนึ่งตัว มาขันน็อตตัว ตัวตึงอะตัวตึงมันจะมีครับตัวตึงเนี่ยแต่ว่าเราต้องถอดฝาตัวนี้ออกนะครับผม ถอดฝาคุมเครื่องออกฝาขอบตัวนี้ออกเนาะเราจังขันว่ามันเป็นน็อตยึดตัวนี้ ใช้อ่าบล็อกเบอร์สิบสองนะครับเบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสี่นะครับเตรียมใบประเจแค่นั้นเองเนาะพี่น้อง อ่านอกจากเฮาก็ตึงๆขึ้นมาเฮาก็ล็อกไว้เฮากดเบิ่ง อันนี้คือเบื้องต้นง่ายๆ ถ้าเฮาเข้าไปหาสร้างเพิ่นเพิ่นต้องเอาค่าแห้งเด้อพี่น้อง อย่างต่ำห้าร้อยขึ้นเมื่อ <laughs> เนาะ อ่ะนี่ก็นำสิ่งดีๆมาฝากมาตอนกันเนาะครับเป็นว่า เสร็จพิธีในการแก้ไขเบื้องต้นอ่ะจะได้ก็ของับลงซะก่อน งับลงเด้อมาหมอกสีขาว เนาะบัดนี้ก็จะได้ขี่มวนเสียงหนิ่มเสียงนวลนะพี่น้อง อ่ะ เพิ่นเอิ้นว่ารถ รถคู่ใจนะครับเราบรรดา โชเฟอร์ทั้งหลายแหล่โชเฟอร์ ทั่วไปเนาะนะครับมื้อนี้ก็นำเอาสิ่งดีๆมาฝากมาตอน เป็นเพิ่นเอิ้นว่าเป็นสารพัดช่างนะพี่น้องเป็นสารพัดช่างอ้าว อืมเป็นหมอหมอหมอสั่งแก้ไขซ่อมรถเบื้องต้นนิดๆหน่อยๆ หรือว่าจะเป็นยางประเภทยางมันหัวถอดยางอะไหล่จังซี่ใบสันก็เฮ็ดมาแล้ว <laughs> นะครับแต่ว่าเบื้องต้นนี้คือเป็นหมอนะพี่น้องหมอแคนหมอพิณนะครับหมอลำ อ่ะก็ขอขอบพระคุณสำหรับแฟนรายการเฮาทุกหม่องทุกบอลและว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เพิ่นติดตาม อ่าช่องบ่าวอีสานพิณแคนทุกช็อต ทุกเขตว่าซั่นว่านะเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวอีสาน ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วกันเนาะและขออวยพรให้แฟนๆรายการของบ่าวอีสานเนาะว่าจะเป็นแฟน เอฟ ซี อ่าแล้วก็ เรามาดาแฟนๆอะไรจงมีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนให้มีแต่ร่ำรำรวยเนาะนึกสิ่งประการใดให้สมความปรารถนา พบกันใหม่ในเขตต่อไปสวัสดีครับ